สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ยังไงหมอพรทิพย์ลั่นได้คำตอบชัดเจนบาดแผลก้างปลาแตงโมต้องไม่ตายฟรี ล่าสุดวันที่ 24 มิถุนายน 65 หมอพรทิพย์หรือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาและอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมและหนึ่งในผู้เข้าร่วมสังเกตการชันสูตรศพแตงโมครั้งที่2ก็ได้เคลื่อนไหวพูดถึงคดีแตงโมผ่านทางเฟซบุ๊กอีกครั้งโดยหมอพรทิพย์ได้เขียนถึงคดีแตงโมที่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องบาดแผลจากใบพัดเรือทำให้ได้คำตอบชัดเจนเรื่องบาดแผลลักษณะก้างปลาที่เขียนระบุว่าวันนี้ได้รับบทความวิชาการเรื่องบาดแผลจากใบพัดเรือทำให้ได้คำตอบชัดเจนเรื่องบาดแผลลักษณะก้างปลาที่พบที่ด้านหลังขาของแตงโมหลักฐานชิ้นนี้สามารถบอกได้ถึงที่มาของบาดแผลว่าเกิดจากใบพัดของเรือสองเครื่องยนต์สามารถนำไปเปรียบเทียบกับการจำลองที่ผ่านมาเป็นไปตามทฤษฎีนี้แค่ไหนที่ต้องโพสต์ก็เพื่อจะสะท้อนปัญหาในการรวบรวมพยานหลักฐานและปัญหาในการสอบสวนปัญหาในการตั้งประเด็นคดีพระหมอพรทิพย์ยังได้เขียนเพิ่มเติมอีกว่าเมื่อวันจันทร์ได้รับประเด็นที่อัยการให้ตำรวจมาสอบปากคำหมอเพิ่มเติมโดยมีคำถามว่าได้ร่วมชันสูตรศพไหมได้ทำรายงานไหมถามเหมือนไม่เคยติดตามข้อมูลที่หมอเคยให้ความเห็นถามเหมือนไม่ได้ถามถามเหมือนไม่อยากฟังคำตอบคนสอบปากคำก็ต้องการบันทึกสั้นๆบอกเพียงแค่ว่าถูกสั่งให้มาสอบตามที่อัยการสั่งมาลองดูรูปนี้จะเห็นว่าบาดแผลก้างปลาต้องเกิดจากเครื่องยนต์แบบไหนคำถามที่ถามจะมาให้หมอให้ความเห็นไปได้อย่างไรเดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าตอบไม่ตรงคำถามถามไม่ถูกก็ไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องเราสู่กันฟังว่าหมอยังคงยึดหลักทุกอย่างจะเป็นไปตามลิขิตกำหนดจู่ๆก็ได้บทความต่างประเทศจากผู้รู้ปัญหาจึงเกิดทันที #แตงโมต้องไม่ตายฟรี #ความเป็นธรรมต้องเกิดขึ้นในสังคมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ